สวัสดีครับทุกคนและคลิปนี้ผมก็ขอพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาดูน้องๆของผมตัดผักกันในยามเช้านะครับ ครับและคลิปนี้ผมก็ถ่ายไว้ตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ แต่ว่าไม่ได้นำมาให้ได้ชมกัน ก็ขอพามาให้ชมกันในช่วงเย็นๆนะครับ ครับและผักช่วงนี้ก็ยอดสวยนะครับ และที่สำคัญนั้น ฝนตกทุกวันแบบนี้นะครับ ผักบุ้งไม่เปลืองปุ๋ยเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องใส่มาก ซึ่งจริงๆ แล้วผมหยุดมาหนึ่งอาทิตย์ด้วยซ้ำไป แล้วก็อาทิตย์ก่อนนะครับ อาทิตย์ก่อนผมหยุดมาหนึ่งอาทิตย์ และอาทิตย์ที่แล้วก็ใส่บางๆ โดยปุ๋ยสูตร 15 3 ตัวนะครับ ก็ ที่ผักบุ้งเป็นแบบนี้งามแบบนี้ก็เพราะว่าน้ำฝนนั่นแหละครับ อย่าดูถูกน้ำฝนนะครับ น้ำฝนจะช่วยเราลดต้นทุนลงได้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้อะไรลดต้นทุนอะไรลดได้เราก็ต้องลดกันไปนะครับ เพราะว่าผักบุ้งช่วงนี้ราคาก็ไม่ได้สูง นะครับ ราคาก็ถูกๆ แต่เราก็พออยู่ได้นะครับ เรายังพออยู่ได้ทำไปเราก็ยังเหลือ เพราะว่าที่สำคัญนั้นเรายังได้กันทุกวันนะครับ ก็หนึ่งก็มีงานให้น้องๆเขาได้ทำกันและ ที่สำคัญได้น้อยได้มากเราก็ได้ทุกวันนะครับ ครับก็จะสังเกตเห็นนะครับว่าผักบุ้งนั้นยอดสวย และที่สำคัญ ผมเองก็เพิ่งจะรู้นะครับว่าน้องๆเขา ใช้คัตเตอร์ในการตัดผัก เขาบอกว่าไม่ต้องลับนะครับคัตเตอร์ไม่ทื่อนะครับ
แกยอดนั้นนะเอาไปเถอะ
ใช้ได้นานถ้าหากว่าเราไม่ไปฟันโดน
นั่นนะเออเอาไปเลย
หอยหรืออะไรมากมาย
เอาไปเลย
เพราะว่าในบ่อของผมนั้นหอยไม่ค่อยเยอะนะครับ
ไม่ต้องไปเว้นแล้วผักนี้
หอยน้อย นะครับ เพราะว่ามีดนั้นถ้าเราไปฟันโดนหอยแล้ว จะทำให้ มีดนั้น ไม่ค่อยคมได้นะครับ และที่สำคัญคัตเตอร์นั้นนะครับ ถ้าใช้เสร็จเราไปจุ่มใน ผมแนะนำแบบนี้นะครับ น้ำมันที่เรา ผัด ทอดปลาหรือทอดหมูอะไรต่างๆนะครับ เราเทใส่ขวดอะไรไว้ก็ได้นะครับ หรือขวดเอ็มขวดกระทิงแดงอะไรก็ได้ แล้วก็พอตัดเสร็จเราก็นำมีดคัตเตอร์ไปจุ่มนะครับ เวลาเราขึ้นบ้านไปเราก็นำมีดคัตเตอร์ไปจุ่มในน้ำมันนะครับ ก็จะรักษาความคมของมีดคัตเตอร์ได้นะครับ อันนี้ก็ เพราะว่าผม ทำก้านกันกับเจ๊นะครับ ผมก็ใช้วิธีนะครับ เอามีดคัตเตอร์จุ่มไปในน้ำมันพืชเก่าๆนะครับ น้ำมันพืชที่เราเหลือจากใช้ในครัวเรือนนะครับ ครับและผมก็ขอพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาดู สองคนคู่นี้กันก่อนนะครับ ก็เป็นคนที่ตัดผักได้เก่งนะครับ เก่งเรียง ผมชอบวิธีการทำงานของเขานะครับ คู่นี้ จะสังเกตเห็นตั้งแต่เวลาล้างผักนะครับทำงานเรียบร้อยนะครับ ครับ และวิธีคาดเชือกแบบนี้ก็ไม่ใช่หมายความว่าจะเลิกนะครับ การคาดเชือกแบบนี้นะครับจะทำให้ผักนั้นไม่คว่ำนะครับ หรือพูดง่าย ๆ ไม่ให้ทางโคนนั้นกระดก ก็จะ ทำให้วางเรียงได้เยอะนะครับ สูตรนี้ก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์ใครสนใจก็นำไปใช้ได้นะครับ ครับคลิปนี้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกด Subscribe ขอขอบคุณมากๆนะคะ